รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหมุนตามโลกวันนี้เป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ดร.เอมาร่วมรายการกับเรานะครับต้องถือว่าท่านเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับ ไม่แพ้กับอาจารย์อีก 2-3 ท่านที่เป็น commentator ประจำรายการมา 23 ปี ปีนี้ขึ้นปีที่ 23 นะครับดร.เอสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์เรื่องของสิงคโปร์นั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับประเทศไทยมาก ทำไมเขาถึงทำได้และประเทศไทย ไม่ไปไหนสักทีนะครับวันนี้ต้องบอกว่า ประเทศไทยอยู่ตรงไหนแล้วนะวันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับดร.เอครับ เอาละครับมาพบกับดร.เอสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์กันเลยครับสวัสดีครับดร.เอครับ
สวัสดีครับพี่ตันครับ
ขอบคุณครับที่ร่วมรายการเป็นเกียรติกับ รายการอีกครั้งหนึ่งและไอซ์ครับพี่เอ
ยินดีที่สุดครับ ครับ
พูดกันเลย เรามอง เห็นทุกประเทศที่เขาพัฒนาด้วย Science Technology เป็นตัวธงนำหน้าเลยนะ
ใช่
แล้ว มีนวัตกรรมสินค้าใหม่ๆเป็นที่ยอมรับเป็นที่ต้องตาของทั้งโลกนั่นคือ Science Technology ที่ทำให้ประเทศเป็นได้อย่างนั้น และวันนี้ประเทศไทยเนี่ย ผมยังไม่เห็นเอาจริงเอาจังเรื่องนี้สักทีนะล่าสุดเนี่ยเจนเซนฮวง CEO ของ NVIDIA มาเนี่ย พี่เอมีประสบการณ์แล้ว มันมีอะไรที่บอกเราบ้าง
ครับเห็นด้วยเลยครับ
สำหรับ position ของ Thailand
เห็
นี่เราไม่ได้
นด้วย
ดูถูกประเทศไทยเรารักประเทศไทยเราอยากเห็นประเทศไทย
ครับเราเลยมาพูดกันตรงนี้ไงนะครับ
เราเห็นประเทศไทยที่ไปข้างหน้าแบบ ทัดเทียมอารยประเทศอาเชิญนะ
ครับ ครับ พี่ต่างพูดถูกนะครับว่าไม่มีประเทศใดในโลกเลยที่ยกระดับประเทศตัวเองเนี่ยจากประเทศที่เคยยากจนเป็นประเทศโลกที่หนึ่ง
อืม อืม
ที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยโดยไม่มี วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นธงนำ
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา
อืม
อังกฤษฝรั่งเศสนะครับเยอรมัน
อืม อืม
สแกนดิเนเวียน ฟินแลนด์นอร์เวย์นะครับสวีเดนมาถึงเอเชีย
อืม เออ
นะครับจีน
อืม
เกาหลีไต้หวันญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ทั้งนั้นเลย
หรือแม้แต่ตอนนี้ก็คือสิงคโปร์มาเลแล้วก็เวียดนามทั้งสิ้นนะครับเพราะงั้นแล้วอันนี้มันเป็นธงที่ชัด
เออ เออ เออ
นะครับถ้าอยากให้ประเทศพัฒนา
อืม
คนมี
อืม
คุณภาพมีชีวิตที่ดี
อืม ครับ
ต้องไปทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพราะอะไร
ครับ
มันขายของน้อยชิ้นแต่กำไรเยอะ
อืม
เพราะใช้สมองแต่ไม่ใช่ขายของเยอะกำไรน้อย
อืมอืม อืม
หรืออาจจะแทบไม่มีเลยนะครับดังนั้นเนี่ย เหตุการณ์ที่น่าสนใจนะครับในช่วง
อืม
วันที่ 4 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมมีโอกาสได้พบกับคุณเจนเซ่นหวง
เจนเซ่นหวงอ่ะ
นั่งกันตรงนี้เลยฮะ
อืม
นั่งกันตรงข้ามนี่เลยครับ
เออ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 
ก็พวกเรานะครับมหาวิทยาลัยไทยที่เป็นพันธมิตรด้าน AI
อืม
นะครับผมไปในฐานะของ นายกสภามหาวิทยาลัย CMKL
อ่าอ่า
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ เกิดขึ้นนะครับจาก Carnegie Mellon
อืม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 
นะครับ มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งทางด้าน AI ของโลกมาร่วมกับพระจอมเกล้าลาดกระบังเราก่อตั้งขึ้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัยทางด้าน
ครับ อ่า
AI แห่งแรกของประเทศไทยซึ่งตอนนี้นะครับเราเมื่อ
อืม
4 ปีที่แล้ว
เออ
เราเป็นลูกค้าคนแรกของเจนเซ่นหวง
อ๋อ
เราซื้อ Super AI Computer รุ่น A100
อ่าอ่า
เมื่อ 4 ปีที่แล้วเร็วที่สุดในอาเซียนนะครับ
เออ
เร็วที่สุดในอาเซียนนะครับ
เออเออเออ
เพราะว่าเทคโนโลยีมันไปเร็ว
เออ
4 ปีที่แล้วนี่มหัศจรรย์มาก
เออ
นะครับก็เขามาเพราะว่าประเทศไทยนะครับมีบริษัท จะซื้อเขาแพ็กเกจใหญ่
เออ
น่าจะร่วมหมื่นล้านเลยเนี่ย
เออ
นะครับเขาก็เลยมา
เออ
อาจารย์มีท่านอธิการมหิดลก็มานะครับผู้หลักผู้ใหญ่มา ผมมีโอกาสนั่งตรงข้ามกันเลย
เออ
นะครับ
ในฐานะนายกสมาคม
ในฐานะ นายกสภามหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นลูกค้าคนแรกของเขาด้วยและเป็นมหาลัยที่เน้น
อันนี้สภาอ่าโอเค เออโอเค
AI แล้วก็
อันนั้นยิ่งใหญ่กว่า
<laughs> มากเลย
<laughs> เชิญนะแล้วไงครับ
นะครับเพราะงั้นแล้วพอเจอหน้าปั๊บนี่เล่าให้ฟังเลย
เออ
เจเซนบอกอ๋อ เนี่ย เห็นอาจารย์มหาลัยมากันอยู่เนี่ยแปลกดีนะเพราะที่อเมริกาเนี่ย นะครับมหาลัยเองเขาก็ไม่ได้รวมกันติดหรอกเขาก็ต้องมาพึ่ง
เออ
I
เออเออเออ
นะครับ มาการในการใช้ Super AI คอมพิวเตอร์แต่มาก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็พูดซักถามอะไรไปนะครับ
เออ เออเออ
สักพักหนึ่งเผลอ นะครับเนี่ยตอนนี้ เราไปตั้งศูนย์ ออกแบบและพัฒนาที่เวียดนาม
เออ
คนนั่งข้างๆนี่สะดุ้งนี้เลย
เออ
ผมอยู่ตรงข้ามเลยนะสายตาก็มองกับผมอยู่เนี่ย
เออ เออเออเออ
ผมก็ถาม เวียดนามเขาให้อะไรคุณอะ
เออ
ไอ้นั่นสะกิดเลย
เออ
ข้างๆ ไม่พูดอ๋อ doesn't matter ไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
นะครับ นั่นพูดก่อนที่เขาจะประกาศในวันถัดมา
อืม
นะครับ
คือว่าเขาหลุดเขาหลุดเขาหลุดอ่า
เขาหลุดแล้วที่น่าสนใจก็คือเราเตรียมบอกว่าเราจะไป pitch ก็คือไปแบบ นะไปแบบโน้มน้าวเขา
เออ
ว่าอยากประเทศไทยหมอเก่งนะ
เออเออ
สุดยอดของโลก
เออ
เราจะทำเทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วยนี่นะ
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเวียดนามทำแล้ว
อืม
เพราะงั้นก็เป็นอะไรที่ หัวใจสลายแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ว่าเอ๊ะทำไมไม่มาเมืองไทย
อืมอืม
นะครับก็แน่นอนที่สุดแล้วครับอย่างที่เรารู้กันว่าคนเวียดนามพร้อม
อืม
คนเวียดนามในเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีพร้อม
ครับ
นะครับแล้วมีคนอยู่ตลาดมากมายกว่าเราเยอะ
อืม
แล้วก็มีฐานการผลิตที่พร้อมอยู่แล้วพอ
อืม
Apple ก็ไป
อืม
บริษัทเกาหลีเนี่ยมากกว่า 4,000 แห่งขณะที่ประเทศไทยอาจจะไม่ถึง 400 แห่งเนี่ยเพราะงั้นทุกอย่างมันพร้อมนะครับ
อืม อืม
ทีนี้
ความพร้อมของคนด้วย
กลับมา
science พื้นฐาน science เทคโนโลยีบวกภาษา
ใช่ ใช่
เพราะเวียดนามเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหคร่ำเคร่งเรียนเหลือเกิน
โอ้โห เวียดนามเดี๋ยวนี้
พอตอนเย็นนี้ไปเรียน
พอยนี้ดีนะอังกฤษก็เก่งคณิตศาสตร์ตัวท็อป
เออ เออ เออ
ภาษาเกาหลีเดี๋ยวนี้เป็นภาษาที่เวียดนามชอบมาก
เออ
นะครับเกาหลีญี่ปุ่นเพราะงั้นเกาหลีญี่ปุ่นอังกฤษคณิตศาสตร์โอ้โหสู้ยากเอาละ
อ่ะ
มันแล้วไปแล้ว
เออ
ทีนี้กลับมาที่ประเทศไทยยังไง
เออ
วันนี้สิ่งที่เราพูดในตอนที่ผ่านมาเนี่ยว่าเราต้องมาพัฒนาการศึกษาลงทุนในงานวิจัย
อืม อืม
นะครับภาษามันไม่พอพี่ตัง
อืม
เพราะวันนี้มันมีตัวใหม่เข้ามาซึ่งมันเปลี่ยนโลกเลย AI
AI โอ้
เพราะเจนเซ่นเนี่ยเคยอยู่เมืองไทยนะ
เออ
เป็นคนไต้หวัน
โอ
พ่อมาทำงานบริษัทน้ำมันมาอยู่แถวสุขุมวิท
้ โอ้เขาถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่ไต้หวันเลยสิอยู่ในสมองเลยดิเออ
39 แล้วเรียนร่วมฤดี สมัยร่วมฤดียังอยู่ที่ตรงซอยร่วมฤดี
เออ เออเออเออ
นะครับตรงสุขุมวิทเนี่ยนะฮะแล้วจากนั้นไปอเมริกา
อืม อืม
ก็เลยไปเรียนหนังสือไปอะไรต่างๆก็
อืม
กลายเป็น ผู้นำบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้
AI NVIDIA
NVIDIA ผู้ผลิต
อืม
คอมพิวเตอร์ AI ซึ่งมูลค่าบริษัท ชนะ Apple อยู่เนี่ย
โอ้
ไม่ธรรมดานะ
เออ
ดังนั้นวันนี้มันบอกเลยว่า โลกมันเปลี่ยนอย่างรุนแรง
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าคนรุ่นใหม่ไม่มีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์เพราะคณิตศาสตร์เป็นพื้นฐานในเรื่องของการ programming coding
อืม อืม
ซึ่งนำจะไปสู่เรื่องของ AI
อืม
ในอนาคตเนี่ยไม่ได้อนาคตปัจจุบันเนี่ย
คุณนะ coding เนี่ยคุณหญิงกัลยา
วันนี้ประเทศไทยยัง ใช่อันนี้ผมต้องศรัทธาเลยนะ
<laughs>
ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชนี่คือผู้มาก่อนการ
ครับ พยายามผลักดันนะอืม
นะฮะตอนนั้นคนยังไปบูลลี่เธออีกโอ้ coding อะไรต่างๆ
อืม
คือ
อืม
<laughs> สุดท้ายแล้วสิ่งที่เธอทำก็คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
คือคุณประโยชน์มหาศาลกับประเทศอืม
และเอาละ
อืม
เราไปแก้ในอดีตไม่ได้วันนี้
อืม
เด็กไทยนอกจากเรื่องภาษาซึ่งพี่ตังพูดมาเป็น10 ปี
อืม
ซึ่งก็ยังไม่ทันวันนี้ต้องเติมเกี่ยวกับเรื่องของทางด้าน
อืม
coding
อืม
ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในด้าน AI
มันก็คือ AI มันก็ฐานมาจาก Science Technology นั่นแหละถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ใช่มาจากคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ล้วนๆวันนี้ประเทศไทยต้องลงทุนกับการศึกษาของเด็กตั้งแต่เยาว์วัยเรื่องคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
อืม เออเออเออ อืม อืม อืม
ซึ่งจะเป็นรากฐานต่อเรื่องของการ
ครับ
พัฒนาคอมพิวเตอร์จนถึงยุค AI ครับ
อืม เรียกว่าไม่ต้องไปเรียนอะไรให้มันเยอะแยะหรอก เอา concentrate สำหรับโฟกัสสำหรับ3วิชาหลักๆเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ปูพื้นให้เด็กไทยเข้มแข็ง
ใช่ใช่นะครับ
แล้วก็ภาษาเป็นตัวที่จะ นำพาเป็น bridge the gap ทั้งหมดเลย
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะภาษาโดยเฉพาะ
ถูกไหมฮะเพราะถ้ามีภาษาไม่ได้ภาษาแต่แรกนี่จบหมดเรียนอะไรไม่ได้
ก็เพราะว่าจะไปคุยกับเจนเซ่นหวงยังไงคุยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้คุยภาษาไทยอ่ะ
มันไม่ทันเขา เออ เออ
แล้วหนังสือในโลกวันนี้
เออภาษาอังกฤษทั้งนั้นอ่ะ
มันภาษาอังกฤษทั้งนั้นน่ะ
เออ
ดังนั้นแล้วมันไม่ได้
อืม
ภาษาอังกฤษต้องมาแต่ที่ต้องมาที่ต้องหนักที่สุด
อืม
มาก่อนเลย
อืม
คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
เออ
นะครับประเทศไทยซึ่งวันนี้คะแนนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยแทบจะบ๊วยอาเซียนแล้ว
เนอะ
นะครับใช่ครับ
โอ้ ตอนนั้นสมัย สมเด็จกรมหลวงเนี่ยเน้นเรื่องของโอลิมปิกวิทยาศาสตร์
ใช่
เออ
ใช่
ตอนนี้หมายว่ายังอาจจะเงียบไปละ
เงียบไป
เออ
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้แรงเสริม
เพราะนั้นวิทยาศาสตร์นี่ยังไง แสดงว่าพระอัจฉริยภาพท่านเห็นการไกลมาก
โอ้ท่านชัดเจน
เออ
อันนี้ผมเทิดทูนเลยนะ
เออ
คือ ท่านเป็นผู้นำตรงนี้เลย
ครับ
นะครับ
ครับ ทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมองแล้วสรุปว่าประเทศต่างๆก็ไม่ได้มาประเทศไทย เบนไปเวียดนามไปสิงคโปร์ไปมาเลไปอินโดนีเซีย
มา ครับมาแบบ ปลายน้ำเช่นรถยนต์จีนมาอ่ะเอามาเข้ามาคันผลิตคันหนึ่ง
เออ
ก็มาเอาเทคโนโลยีจีนคนจีน
เออ
มาทำแล้วก็มาประกอบขายคนไทย
เออ
ก็ดูอุโมงค์ไทยจีนเนี่ย
เออ
วิศวกรอย่างคนจีนเลยใช่ไหมล่ะ
เออ
เพราะงั้นแล้วมันไม่ใช่แต่ไปเวียดนามไปต้นน้ำเลยอ่ะ
เออ เออ
ไปออกแบบอ่ะ
ต้องเรียนรู้ให้เขาอ่ะอืม
กับ ถูกไหมเพราะงั้นไปออกแบบไปวิจัยพัฒนาคนเวียดนามก็เก่งขึ้นเนี่ย
เออ เออ
แต่ถ้าเกิดมาตีโป่งมาประกอบเนี่ยมันจะได้อะไร
เออ
มันมาแบบนั้นไงพี่ตังซึ่งอันนี้มันแค้นใจมาก
ที่เราต้องทันเกมแบบจีนเนี่ยเวลาต่างประเทศเนี่ย
ครับ
บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่า Big Chunk Big Conglomerated Company เนี่ยไปลงทุนเนี่ยเขามีคำมานเลยว่าอยู่ต้องเอาเทคโนโลยีมาด้วยพร้อมกับ
ใช่ ใช่
การลงทุน
แล้วมันทำให้ไป
ไม่ใช่มาลงทุนอย่างเดียวนะเทคโนโลยีต้องมา
อันเนี้ยยกพอพูดตัวนี้น่าสนใจ
เออ อ่ะ
วันนี้มีรถจีนทุกยี่ห้อเลยรถไฟฟ้า
อันนี้คือทำให้จีนพัฒนาขนาดนี้ไง
สีจิ้นผิงทำยังไงไหม
เออ
รถจีนนะสนับสนุนให้เกิดขึ้นกี่ยี่ห้อก็ได้
เออ
นะครับให้แข่งขันอยู่ในบ่อ
เออ
จากนั้นโยนฉลามลงไป
เออ
ฉลามตัวนั้นชื่อเทสลา
เออ
เอาฉลามลงมาเลยเพราะเทสลานี่ทันสมัยมากนะครับโดยเฉพาะระบบการขับเคลื่อนอัตโนมัติ
เออ เออ เออ
โยนฉลามลงมาในบ่อจีนพวกปลาจีนก็ต้องสู้ฉลาม
เออ
ถูกฉลามกินก็ปล่อยไปแต่ที่เหลือมาเนี่ยเผลอๆกินฉลาม
เออ เออ
นั่นคือวิธีคิดของจีน
เออ
เพราะงั้นแล้วการที่ไทยจะชวนคนมา
โอ้อันนี้คมมากนะอันนี้คมมากนะ
ต้องเอาต้นน้ำมาไม่ใช่มาปลายน้ำแล้วปลายน้ำมาบอกมาอันนี้ไม่ได้
เออ เออ อืม
ต้องมาสมองมา
เออ
มันทำให้ยกระดับประเทศไทยขึ้นมาพร้อมๆกันได้
เออ
นี่คือจะทำมากครับ
ต้องรีบทำต้องทำต้องทำต้องทำแบบนี้แต่ว่าสมมติว่า
ครับ ครับ
ถ้ามุมมองของประเทศไทย เราไม่เราคงจะไปแข่งเขายากในเรื่องของพวกเนี้ยอ่ะเกษตรกรรมทำไงเราน่าจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำละ
ครับ
เป็น big chunk ของในเรื่องของagriculture sector เนี่ย
เกษตรกรรม
สำหรับคนต้องกินต้องใช้ทั้งโลกเนี่ย
ก็น่าห่วง
เราจะทำไงให้เรายิ่งใหญ่ ต้องใช้ตรงนี้เป็นเบส
เพราะว่าเรา อันนี้น่าห่วงนะเพราะว่าเราขายแบบวัตถุดิบอย่างเดียว
เออ อืม
ข้าว
อืม
นะครับปาล์มยางไปแต่
อืม
เจ้าของยาง พิลารี่
เออเพราะอะไร
เส้นเนี่ยบางทีจะเป็นแสนก็มี
เพราะเราขาดวิจัยนวัตกรรมไง
เห็นไหมถูกไหม
ใช่ไหมเพราะเราไม่เอาตรงนี้เราไม่ ผมยังไม่เห็นรัฐบาลไหนที่ทุ่มเทเรื่องพวกนี้เลย
อาหาร แต่ว่าสวิตช์เอาไปผลิตเป็นยา
เออเห็นไหมเออ
นะครับผลิตเป็นยา
เออ
ราคามากกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเท่า
เออ
เพราะงั้นแล้วไอ้ตรงนี้การที่จะขายแบบวัตถุดิบอย่างเดียว
อืม
นะครับก็ต้องไปตัดราคากับอินเดีย
เออ
อะไรเงี้ยมันไม่ได้แล้ว
คือสินค้าที่ขึ้นอยู่กับ
นะครับ
ธรรมชาติ ถ้าเราไม่มีนวัตกรรมที่จะ
ไม่ยั่งยืน
add up ที่จะสร้าง value added
แล้วนี้เดี๋ยวจะบอกเนี่ยนะว่านักวิชาการทางด้านน้ำบอกว่าถ้าเกิดประเทศไทยไม่ทำอะไรเนี่ยน้ำเค็มนี่ดันถึงอ่างทอง
เราก็สู้เขาไม่ได้ เออ เออ
สุดท้ายอู่ข้าวอู่น้ำก็ไม่มี ผมไม่อยากจะคิดเลยนะวันหนึ่งต้องซื้อข้าวจากอินเดียจากจีนอะ
เออ เพราะเราปลูกข้าวไม่ได้เพราะน้ำเค็มทะลัก
ทะลักกันไปถึงตรงนั้นเพราะงั้นเราเจอวิกฤตมากมายมันมาจากเนี่ย
อืม
ว่าเราต้องพัฒนาคน
เราต้องคิด อืม
นั่นคือทางรอด คนเนี่ยนะครับอยู่ในเกาะเล็กๆก็รวยได้อยู่ทะเลทรายก็เป็นมหาอำนาจได้ครับ
อืม อืม อย่างนี้รัฐบาลจะทำยังไงเนี่ยต้องส่งเสริม AI ขนาดไหนเนี่ยต้องน่าคิดนะ
สงต้องมากเลยมากมาก
คือมันแต่จริงๆแล้วรากฐานมันต้องมาจากวิจัยนวัตกรรมก่อน
ครับ
มันถึงจะต่อยอดจากนั้นได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ ดรพูดว่าถ้าจะแบบเรียนรัด อย่างรวดเร็วเนี่ยต้อง import คน creamy ระดับ AI ระดับนวัตกรรมเข้ามา
ใช่
อยู่ในของเราเลยเป็น park เลยที่เราเคยทำ
หรือไม่ก็บริษัท
science park อยู่สำเร็จแต่เราไม่ได้ทำต่อไงเสียดายมากเลย
นี่ถ้า เกิดรัฐบาลเนี่ยเอา
อืม
Apple กับ
Microsoft
Microsoft นะครับ Nvidia เอาต้นทางนะ
อืมอืม อืม
เอาศูนย์วิจัยกับการออกแบบมาได้เนี่ย
อืม
จะให้เท่าไหร่ลดภาษีเท่าไหร่ให้ไปเถอะเพราะมันได้
เออ ฟรีก็ว่าได้แต่เขามาสร้างประเทศได้ใช่ไหม
ฟรีแถมเงินจะได้ เพราะมันทำให้เด็กไทยมันโต
มันฮึกเหิม
มันได้เรียนรู้
มันได้เป็นแหล่งเรียนรู้เลย
มันเรียนรู้จากโอ้โหครีม
อืม
อุตสาหกรรมไทย SME จนถึงบริษัทเจ้าใหญ่มันได้เรียนรู้จากครีมสักพักหนึ่งโอ้โหมันคุ้มอะไรมันได้จากตรงนั้นไง
อืมเออ อืมเออ
นะครับเราต้องคิดแบบนั้น
อืม
ไม่มีประเทศใด นะครับที่พัฒนาประเทศโดยไม่เริ่มต้นจากเงินของรัฐ
เออ
ต้องเริ่มต้นจากเงินพ่อแม่ก่อนแหละ
เออเออ
นะครับเหมือนส่งลูกเรียนนะฮะ
อืม
ดังนั้นรัฐต้องลงทุนในเรื่องนวัตกรรม
เออ
นะครับและที่ลงทุนดีที่สุดก็คือสถาบันการศึกษานี่แหละเพราะการสถาบันศึกษาเนี่ยได้ออกไปช่วยเอกชนได้บังคับเขาได้ถ้าเกิดเราสนับสนุนเขา
อืม ต้องฟูมฟักตั้งแต่
ช่วยพัฒนาเด็ก
ระดับอุดมศึกษาไป
ใช่
ที่จะออกไปสู้กับคนทั้งโลก
เพราะ มันชิดที่สุดแล้ว
เขาอยากให้รัฐบาลในประกาศนโยบายนะเรื่องพวกนี้ วิจัยนวัตกรรมปราบคอร์รัปชันให้สิ้นซากแล้ว เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วเขาเห็นว่าแล้วเราทำให้เห็นเขาจริง
ครับ ครับ
เขาเห็นจริงเนี่ยผมว่าการลงทุนหลั่งไหลมาแน่เพราะเรามีทรัพยากรที่เรามีคุณค่ามหาศาล
แน่นอน
แม้ว่าจะเป็นจะบอกว่าเป็น strategic location สำหรับโลกก็ได้
ครับ ครับ
นะเพราะมันทุกอย่างมันดีหมดนะเดี๋ยวโอกาสหน้าครั้งหน้ามาคุยผมจะให้อาจารย์เด้ไปคุยเรื่องคลองไทยหน่อย ที่จะสร้างเรื่อง
ยินดี
ลดปัญหาน้ำท่วมได้แน่นอนแล้วก็ได้คาร์บอนเครดิตมหาศาลนะแล้วก็สร้างเศรษฐกิจของประเทศแบบ
ยินดีครับ
24 ชั่วโมง around the clock
ยินดีครับ
นะครับเอาละครับไปช่วยไปศึกษาให้หน่อยนะครับท่านเรครับ ขอบคุณมากสำหรับครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับฟังดร.เอแล้ว ผมเชื่อว่าท่านมีความรู้กระฉูดนะแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี inspiration ที่ดลใจให้เราอยากจะทำอะไรที่ดีๆกับประเทศนะครับเลยบอกให้เห็นถึงว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่ประเทศไทยเราไม่ ล้าหลังเขาทุกวันนี้ต้องบอกว่าล้าหลังนะ เพราะมีสาเหตุต่างๆที่ดร.เอได้พูดไปแล้วนะครับถ้าเราทำ 3-4 อย่างเนี่ยผมว่าประเทศไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผ่าน Merit TV Fanpage ดูย้อนหลังได้ 24 ชั่วโมงวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอเชิญร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศลประจำปี 2568 DMT Charity Golf 2025 มอบโอกาสสานทางฝันชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศจากนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมณสนามกอล์ฟกรุงเทพกรีฑาหัวหมากบางกะปิกรุงเทพมหานครในวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 จัดโดยมูลนิธิทางสู่ฝันปั้นคนเก่ง วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันเพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่ด้อยโอกาสที่อยู่ภายใต้การอุปการะดูแลของมูลนิธิทางสู่ฝันปั้นคนเก่งโดยได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนที่เป็นผู้สนับสนุนหลัก การสมัครเข้าร่วมแข่งขันทีม VIP กิตติมศักดิ์ทีมละ 50,000 บาททีมทั่วไปทีมละ 35,000 บาท ร่วมสนับสนุนป้ายสปอนเซอร์ป้ายละ 10,000 บาท สอบถามรายละเอียดการแข่งขันและใบสมัครได้ที่ Facebook มูลนิธิทางสู่ฝันปั้นคนเก่งติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 065 210 0707